กลางเดือนมิถุนายน 2565 โครงการเราไม่ทิ้งกันกลับมาแจกคนละ 15,000 บาท ให้เงินสดได้ทุกคน จริงไหม กลางเดือนมิถุนายน 2565 นะครับ กระแสที่ทางข่าวมาอีกแล้วนะครับ บอกว่าจะมีการแจกโครงการเราไม่ทิ้งกัน อีกครั้งก็คือเอากลับมาแจกนะ ให้คนละ 15,000 บาทด้วยนะครับ ให้เงินสดได้ทุกคน มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณอยากจะทราบเรื่องนี้จริงๆนะฮะผมแนะนำนะครับ มี 2 วิธีนะครับ 1 คือให้คุณติดตามข้อมูลลองเข้าไปของกระทรวงการคลังนะแฟนเพจ Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังดูนะครับ แล้วคุณจะค้นพบว่ามีหรือเปล่า แล้ว 2 ครับคุณพิมพ์ไปใน Google นะครับว่าเราไม่ทิ้งกัน ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับว่าโครงการเราไม่ทิ้งกันเป็นอย่างไรสำหรับใน Google นะครับ ล่าสุดนะครับผมพิมพ์เข้าไปให้คุณดูนะครับ ตอนนี้ก็ผมไม่ค้นพบเลยนะครับ ในส่วนของเว็บไซต์โครงการเราไม่ทิ้งกัน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยคือการเช็คละ ถ้าเกิดว่าเข้าไปเช็คแล้วไม่มีเว็บไซต์ โครงการต่างๆของภาครัฐทุกโครงการนะไม่ว่าจะคนละครึ่ง เราไม่ทิ้งกันนะครับม33เรารักกันม40ม39ม33นะครับประกันสังคมนะฮะ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกันนะครับโครงการต่างๆเนี่ย ทุกโครงการนะครับจะมีเว็บไซต์ เป็นของโครงการนั้นๆครับอย่างเช่นโครงการเราไม่ทิ้งกันก็จะต้องมีเว็บไซต์แต่ณปัจจุบันผมเข้าไปดูนะครับ ในณเวลานี้นะครับยังไม่มีเว็บไซต์เลย ดังนั้นถ้า ดูตามนี้นะครับตามข้อมูลที่ผมมีตอนนี้นะครับที่ผมดูให้ก็บอกเลยว่าโอกาสที่โครงการเราไม่ทิ้งกันกลับมาให้ 15,000 บาทเนี่ย มันไม่มีแล้ว ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ข่าวจริงนะครับถ้าคุณไปติดตามที่ไหนบอกว่าจะมีให้โครงการเราไม่ทิ้งกันอีกกลับมาอีก 15,000 บาท ให้ทุกคนด้วยและให้เป็นเงินสด บอกเลยว่าไม่จริง คุณติดตามตรงนี้ไว้นะครับ จะได้รู้ความจริงนะ ช่วงนี้เนี่ยมีกระแสทิศทางข่าวเยอะมากนะฮะ แล้วข่าวจริงเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับ สังเกตเนี่ยผมทำคลิปแนวนี้มาแต่ข่าวจริงเนี่ยมี สมมุติว่า 100% เนี่ยก็ข่าวจริงมีเพียง 10-20% เท่านั้นนะครับ ที่เหลือเป็นข่าวไม่จริงทั้งสิ้นดังนั้นเนี่ยตอนนี้คุณต้องติดตามข่าว อย่างมีสตินะครับ แล้วก็ติดตามอย่างละเอียดนะครับ พยายามดูที่มาที่ไปว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะเอาข่าวเก่าที่เกิดขึ้นมาเล่าใหม่นะฮะหรือไม่ก็เอาคำพูดของคนที่น่าเชื่อถือเนี่ยมาตัดต่อรวมๆกันนะครับ แล้วก็ยำใส่ นะฮะ สิ่งที่ผมทำตอนนี้ผมทำเพื่อที่จะกันไม่ให้คุณไปเสพข่าวที่มันไม่จริง แล้วคุณก็เสียเวลารอเก้อนะครับว่า กลางเดือนนี้จะมาวันนี้จะมาวันโน้นจะมา แล้วก็รอไป พอรอไปรอมาพอไปถึงวันนั้นจริง เงินไม่เข้ามันเสียใจนะครับ มันเสียความรู้สึกว่า โอ้โหอุตส่าห์รอต้องนานนะครับ อุตส่าห์ แล้วบางท่านเนี่ยเรียกว่า คือลำบากจริงนะครับก็จะต้องใช้เงินตรงนี้จริงแล้ว มันไม่ได้เงินจริงโอ้โหเซ็งเลย ดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะฮะก็ฝากทุกคนไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่มีกลับมาแล้วก็ไม่มีการให้อีก 15,000 บาทนะครับดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับไม่ใช่ข่าวจริงสำหรับโครงการเราไม่ทิ้งกันจะไม่มีกลับมาในกลางเดือนมิถุนายน 65 นี้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ